ลองจินตนาการดู ถ้าวันหนึ่งเพียงแค่คุณคิดสมาร์ทโฟนก็ทำตามคำสั่งคุณได้ โดยไม่ต้องสัมผัส ถ้าวันหนึ่งเราสามารถส่งข้อความหากัน เพียงแค่จิตสำนึกสัมผัสกันผ่านคลื่นสมอง และถ้าวันหนึ่งมนุษย์จะสามารถเอาชนะความพิการด้วยเพียงชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เล็กๆ ที่ฝังอยู่ในสมอง สิ่งเหล่านี้กำลังจะไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป เพราะวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Neuralink Project ที่ทะเยอทะยานที่สุดของ อีลอน มัสก์ Project ที่อาจเปลี่ยนอนาคตของมนุษย์ไปตลอดกาล ภาคหนึ่ง จุดเริ่มต้นของ Neuralink ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบหก นอกจาก อีลอน มัสก์ จะกำลังวุ่นอยู่กับ Tesla SpaceX และโครงการใหญ่อื่นๆ เขายังเริ่มวางรากฐานให้กับอีกหนึ่งความฝันที่บ้าคลั่ง ความฝันที่จะเชื่อมต่อสมองมนุษย์เข้ากับเครื่องจักร โครงการนี้มีชื่อว่า Neuralink แต่เดิม แนวคิดเรื่อง Brain Computer Interface หรือ บี ซี ไอ ไม่ใช่เรื่องใหม่ ในวงการวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์หลายกลุ่มเคยพยายามพัฒนาเทคโนโลยีนี้มาหลายสิบปี เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยอัมพาตหรือฟื้นฟูการเคลื่อนไหวในผู้ที่สูญเสียการควบคุมร่างกาย ทว่าสิ่งที่มัสก์ต้องการทำให้แตกต่างจากงานวิจัยที่มีอยู่เขาไม่ได้ต้องการแค่เครื่องมือแพทย์สำหรับช่วยเหลือคนป่วยเท่านั้น เขาต้องการสร้างเทคโนโลยีที่เสริมพลังให้มนุษย์ธรรมดาก้าวข้ามขีดจำกัดของตนเอง และต่อสู้กับภัยคุกคามที่เขามองว่าใหญ่มหาศาลที่สุดในอนาคตนั่นคือ ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ อีลอน มัสก์มองว่าในไม่ช้า เอ ไอ จะพัฒนาจนเหนือกว่าสติปัญญาของมนุษย์ และเมื่อถึงวันนั้นมนุษย์อาจกลายเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตรองรับหรือเลี้ยงดู เอ ไอ เท่านั้น เพื่อหลีกเลี่ยงอนาคตแบบนั้น มัสก์เชื่อว่ามนุษย์ต้องผสานตัวเองกับ เอ ไอ ต้องกลายเป็นไซบอร์ก และ Neuralink คือสะพานเชื่อมไปสู่อนาคตนั้น ถ้าคุณไม่สามารถเอาชนะมันได้คุณต้องรวมตัวกับมัน มัสก์เคยกล่าวไว้เช่นนั้น ช่วงแรกๆของ Neuralink เต็มไปด้วยความลับและการทำงานในเงามืด บริษัทเริ่มต้นด้วยทีมขนาดเล็กประกอบด้วยนักวิทยาศาสตร์ด้านประสาทชีววิทยาวิศวกรไฟฟ้านักฟิสิกส์ผู้เชี่ยวชาญด้านวัสดุศาสตร์และวิศวกรหุ่นยนต์ระดับหัวกะทิ งานวิจัยของพวกเขาโฟกัสไปที่การสร้างอินเทอร์เฟซสมอง ที่บอบบางที่สุดและแม่นยำที่สุด เท่าที่มนุษย์เคยสร้างมา ด้วยเส้นใยนาโนบางกว่าผมมนุษย์และเทคนิคการฝังที่ปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ พวกเขารู้ว่าสมองมนุษย์นั้นซับซ้อนและละเอียดอ่อนกว่าที่เทคโนโลยีเคยเผชิญหน้า ในปี สองพันสิบเจ็ด Neuralink เริ่มมีการเปิดเผยข้อมูลสู่สาธารณะเป็นครั้งแรกมัสก์ให้สัมภาษณ์ว่าเป้าหมายระยะยาวคือการบรรลุภาวะ Symbiosis การอยู่ร่วมกันอย่างสมบูรณ์ระหว่างมนุษย์และ เอ ไอ และจุดเริ่มต้นของเส้นทางนี้คือการช่วยเหลือผู้ที่เจ็บป่วยจากโรคทางระบบประสาทเช่นอัมพาตโรคพาร์กินสัน หรือแม้กระทั่งผู้ที่ตาบอด ถ้าพวกเขาสามารถทำสำเร็จโลกทั้งใบของการแพทย์และการสื่อสารจะเปลี่ยนไปตลอดกาล นี่คือจุดเริ่มต้นของ Neuralink ความฝันที่กลายเป็นภารกิจจริงจัง แต่เส้นทางนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ในช่วงต่อไปเราจะพาคุณไปลึกยิ่งขึ้นว่าแท้จริงแล้ว Neuralink ทำงานอย่างไร และพวกเขาสร้างอุปกรณ์ที่เชื่อมสมองกับคอมพิวเตอร์ได้อย่างไร ภาคสอง Neuralink คืออะไร และทำงานอย่างไร เมื่อพูดถึง Neuralink หลายคนอาจจินตนาการถึงภาพไซบอร์กมนุษย์ที่มีสายไฟต่อจากสมอง แต่ความจริงแล้วเทคโนโลยีของ Neuralink ละเอียดซับซ้อนและล้ำหน้ากว่าที่เราจินตนาการไว้มาก Neuralink คือ Brain Computer Interface หรือระบบที่ทำให้สมองของมนุษย์สามารถสื่อสารโดยตรงกับคอมพิวเตอร์ได้ไม่ต้องใช้กล้ามเนื้อไม่ต้องใช้เสียงไม่ต้องพิมพ์แค่ คิด ก็สามารถสั่งการอุปกรณ์ต่างๆ ได้โดยตรงฟังดูเหมือนเวทมนต์ใช่ไหม แต่เบื้องหลังเทคโนโลยีนี้เต็มไปด้วยกลไกทางวิทยาศาสตร์ที่แม่นยำอย่างเหลือเชื่อ หัวใจสำคัญของ Neuralink คืออุปกรณ์ขนาดเล็กที่เรียกว่าลิงก์ เจ้าลิงก์นี้มีขนาดประมาณเหรียญสิบบาท หนาประมาณ แปด มิลลิเมตร มันถูกฝังลงใต้กะโหลกศีรษะของผู้ใช้ โดยเชื่อมต่อกับสมองผ่านสายไฟจิ๋วที่บางกว่าผมมนุษย์หลายเท่า เส้นใยเหล่านี้หรือที่เรียกว่า electrodes มีความยืดหยุ่นสูงและเล็กมาก จนสามารถแทรกเข้าไปในเนื้อสมองได้ โดยไม่สร้างความเสียหายรุนแรง แต่ละเส้นจะทำหน้าที่รับและส่งสัญญาณไฟฟ้าขนาดเล็กจากเซลล์ประสาท สมองมนุษย์ทำงานผ่านสัญญาณไฟฟ้าอ่อนๆ เซลล์ประสาทจะส่งสัญญาณเหล่านี้ไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย เพื่อควบคุมการเคลื่อนไหวความคิดและความรู้สึกต่างๆ Neuralink เข้ามาในจุดนี้ ดักจับสัญญาณเหล่านั้นและแปลมันออกมาเป็นข้อมูลดิจิทัล และส่งข้อมูลนี้ไปยังคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ภายนอก เช่นแขนกล เคอร์เซอร์บนหน้าจอหรือแม้แต่เกม ที่น่าทึ่งยิ่งกว่าคือ Neuralink ไม่ได้ทำแค่ อ่าน ความคิดของสมองแต่ยังสามารถ เขียน หรือส่งสัญญาณกลับเข้าไปในสมองได้ด้วยหมายความว่าวันหนึ่งเราอาจสามารถ ส่ง ภาพเสียงหรือแม้แต่ความทรงจำเข้าไปในสมองได้โดยตรง ลองนึกภาพถ้ามีคนที่ตาบอดจากกำเนิด Neuralink อาจส่งข้อมูลภาพเข้าไปตรงสู่สมอง ให้เขามองเห็นสิ่งต่างๆ ได้อีกครั้ง หรือถ้าคุณเคยลืมรหัสผ่านมันอาจจะถูก อัปโหลด กลับมาในสมองคุณได้ง่ายๆ เหมือนเปิดไฟล์ในคอมพิวเตอร์ กระบวนการฝังลิงก์นั้นใช้หุ่นยนต์ศัลยกรรมพิเศษที่ Neuralink พัฒนาขึ้นเอง หุ่นยนต์นี้มีความแม่นยำสูงระดับไมโครเมตร สามารถเจาะรูขนาดเล็กบนกะโหลกศีรษะและสอดเส้นใยนาโนเข้าไปยังบริเวณที่ต้องการในสมองได้อย่างปลอดภัย การผ่าตัดใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง และเป้าหมายสูงสุดของ Neuralink คือทำให้กระบวนการนี้ง่ายและรวดเร็วพอๆกับการทำเลสิกตา หลังจากฝังอุปกรณ์แล้ว ลิงก์จะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ภายนอกผ่านสัญญาณไร้สายแบบบลูทูธความเร็วสูง และสามารถชาร์จไฟได้ด้วยการวางแผ่นชาร์จไว้เหนือศีรษะในขณะที่นอนหลับ ทั้งหมดนี้ไม่มีสายไม่มีพอร์ตเชื่อมต่อที่ต้องเสียบติดตัวไม่มีแบตเตอรี่ที่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ Neuralink ต้องการให้เทคโนโลยีนี้เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายมนุษย์อย่างแท้จริง Neuralink คือการรวมตัวกันของประสาทวิทยาศาสตร์ขั้นสูง วิศวกรรมชีวภาพ และเทคโนโลยีการแพทย์ระดับแนวหน้า แต่คำถามที่น่าสนใจกว่าคือเมื่อมนุษย์สามารถ อัปโหลด และดาวน์โหลด ข้อมูลระหว่างสมองและเครื่องจักรได้โลกของเราจะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง ในภาคต่อไปเราจะพาคุณไปดูความก้าวหน้าจริงๆที่ Neuralink ทำได้สำเร็จแล้ว และสิ่งที่กำลังจะตามมาในอนาคต ภาคสาม ความก้าวหน้าครั้งสำคัญ นับตั้งแต่ก่อตั้ง Neuralink ในปี สองพันสิบหก ทีมงานได้ใช้เวลาเกือบ สิบ ปีในการทดลองออกแบบและปรับปรุงเทคโนโลยีให้เข้าใกล้ความสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และในที่สุดโลกก็ได้เห็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้เร็วขนาดนี้ จุดเปลี่ยนแรกเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบ Neuralink ได้สาธิตการทดลองกับหมู ชื่อเกอร์ทรู พวกเขาฝังชิปลิงก์เข้าไปในสมองของหมูตัวนี้ และสามารถอ่านสัญญาณประสาทที่ส่งออกมาจากจมูกของมันได้แบบเรียลไทม์ ทุกครั้งที่หมูสิ่งของสัญญาณไฟฟ้าเล็กๆ จะถูกบันทึกและแสดงผลบนหน้าจอ นี่ไม่ใช่แค่การเชื่อมต่อสมองกับคอมพิวเตอร์ธรรมดา แต่มันพิสูจน์ว่า Neuralink สามารถดักจับข้อมูลจริงจากสมองที่มีชีวิตได้อย่างแม่นยำ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด Neuralink สร้างปรากฏการณ์อีกครั้งด้วยการสาธิตลิงชื่อเพเจอร์ที่สามารถเล่นเกมพอง ได้ด้วยความคิดเพียงอย่างเดียวในการทดลองนี้ ลิงได้รับการปลูกถ่ายลิงก์สองเครื่องในสมอง ตอนแรกเพเจอร์ใช้จอยสติ๊กเล่นเกมตามปกติ พร้อมกับที่ Neuralink บันทึกข้อมูลสัญญาณประสาทขณะมันขยับมือ จากนั้น Neuralink ปิดจอยสติ๊กให้ลิงเล่นโดยไม่มีการเคลื่อนไหวจริงเลยและน่าเหลือเชื่อ ลิงสามารถควบคุมการเคลื่อนที่ของลูกบอลในเกมได้ด้วยความคิดล้วนๆ โดยไม่ต้องขยับมือแม้แต่นิดเดียว เหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นแค่โชว์เท่ๆ เพื่อเรียกเสียงฮือฮา แต่มันหมายความว่า Neuralink สามารถเข้าใจและถอดรหัสความตั้งใจในการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตได้จริง ถ้าคุณนึกภาพตามคนที่เป็นอัมพาตจากอุบัติเหตุหรือโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง พวกเขาอาจสามารถใช้ความคิดควบคุมแขนกลอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ หรือแม้แต่เดินได้อีกครั้งด้วยเทคโนโลยีนี้ ในเวลาเดียวกัน Neuralink ยังพัฒนาหุ่นยนต์ฝังชิปรุ่นใหม่ที่มีความแม่นยำสูงมาก หุ่นยนต์สามารถฝังเส้นใยนาโนเข้าไปในเนื้อสมองได้อย่างปลอดภัย ลดความเสี่ยงการบาดเจ็บหรือเลือดออกในสมอง ปี สองพันยี่สิบสาม Neuralink ได้รับการอนุมัติจาก เอฟ ดี เอ หรือองค์การอาหารและยาของสหรัฐให้เริ่มการทดลองฝังชิปกับมนุษย์เป็นครั้งแรก ในต้นปี สองพันยี่สิบสี่ พวกเขาประกาศข่าวใหญ่ว่ามีผู้ป่วยคนแรกที่ได้รับการปลูกถ่าย Neuralink สำเร็จ และที่น่าทึ่งที่สุดคือเพียงไม่นานหลังการผ่าตัดผู้ป่วยสามารถควบคุมเคอร์เซอร์บนคอมพิวเตอร์ได้ด้วยความคิด นี่คือการเปลี่ยนแปลงระดับประวัติศาสตร์ที่แสดงให้โลกเห็นว่าความฝันในการเชื่อมมนุษย์กับเครื่องจักรกำลังกลายเป็นจริง จากหมูไปสู่ลิง จากสัตว์ทดลองไปสู่มนุษย์คนแรกที่เชื่อมต่อสมองกับคอมพิวเตอร์ แต่เส้นทางนี้ยังเต็มไปด้วยคำถามใหญ่เช่นความปลอดภัยในระยะยาวการปกป้องข้อมูลสมองของผู้ใช้ หรือแม้กระทั่งปัญหาด้านจริยธรรมในภาคต่อไปเราจะพาคุณไปรู้จักกับอนาคตที่เป็นไปได้ของ Neuralink และคำถามสำคัญที่ทั่วโลกยังต้องเผชิญ ภาคสี่ เบื้องหลังเทคโนโลยีและการปลูกถ่าย เมื่อเราพูดถึง Neuralink หลายคนอาจมองเห็นแค่ผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมคอมพิวเตอร์ด้วยความคิด หรือการฟื้นฟูการเคลื่อนไหวให้กับผู้พิการ แต่ความจริงแล้วเบื้องหลังเทคโนโลยีนี้คือการผสมผสานของศาสตร์หลายแขนงทั้งประสาทวิทยาวิศวกรรมชีวภาพไมโครเทคโนโลยีและศัลยกรรมอัจฉริยะและวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งไปสำรวจโลกเบื้องหลังที่น่าทึ่งเหล่านี้ Neuralink คืออุปกรณ์ที่เรียกว่าลิงก์อุปกรณ์นี้ไม่ได้มีแค่ชิปคอมพิวเตอร์ขนาดเล็ก แต่ยังรวมไปถึงวงจรไมโครอิเล็กทรอนิกส์ระบบรับส่งข้อมูลไร้สายและแบตเตอรี่ที่สามารถชาร์จแบบไร้สายได้ ด้านบนของลิงก์จะมีฝาครอบที่ออกแบบมาให้พอดีกับกะโหลกศีรษะ เมื่อปลูกถ่ายเข้าไปแล้ว มันจะเรียบเสมอกับศีรษะไม่สามารถมองเห็นได้จากภายนอก อีกส่วนที่ล้ำหน้าอย่างเหลือเชื่อคือเส้นใยอิเล็กโทรดหรือที่เรียกกันว่าเตรสเส้นใยเหล่านี้บางกว่าผมมนุษย์หลายเท่า มีเส้นผ่านศูนย์กลางเพียง สี่ถึงหก ไมโครเมตร แต่ละเส้นจะมีขั้วไฟฟ้าเล็กๆติดอยู่เพื่อรับส่งสัญญาณจากเซลล์ประสาท ความบางและยืดหยุ่นของเส้นใยมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะสมองมนุษย์นั้นไม่ใช่วัตถุแข็งมันเคลื่อนไหวตลอดเวลา แม้กระทั่งตอนที่เราหายใจหรือเต้นของหัวใจเส้นใยของ Neuralink จึงต้องเคลื่อนไหวได้ตามสมอง โดยไม่สร้างบาดแผลหรืออาการอักเสบระยะยาว ขั้นตอนการฝังชิป Neuralink ไม่ได้ใช้มือของมนุษย์ โดยตรงแต่ใช้หุ่นยนต์ศัลยกรรมพิเศษที่ Neuralink พัฒนาขึ้นเอง หุ่นยนต์ตัวนี้มีแขนกลขนาดจิ๋วที่สามารถสอดเส้นใยอิเล็กโทรดเข้าไปในเนื้อสมองได้อย่างแม่นยำ โดยหลบเลี่ยงเส้นเลือดขนาดเล็กที่กระจายอยู่ทั่วเนื้อเยื่อสมอง เพราะหากเจาะพลาดแม้แต่นิดเดียวอาจทำให้เกิดการตกเลือดหรือความเสียหายรุนแรงได้การควบคุมต้องแม่นยำในระดับไมโครเมตร หรือประมาณหนึ่งในล้านส่วนของเมตร Neuralink ไม่ได้มองแค่เรื่องการทำให้เทคโนโลยีใช้งานได้ แต่ยังให้ความสำคัญอย่างมากกับความปลอดภัย และการลดผลกระทบระยะยาว ตั้งแต่การออกแบบตัวอุปกรณ์ที่ไม่รบกวนเนื้อสมองเกินจำเป็นไปจนถึงเทคนิคการผ่าตัดที่ลดรอยแผลและความเสี่ยงจากการติดเชื้อให้น้อยที่สุดความฝันของ Neuralink คือให้การปลูกถ่ายสมองกลายเป็นการผ่าตัดเล็กที่ปลอดภัยและเป็นมาตรฐานเหมือนการทำฟันหรือการใส่เลนส์สายตาเทียม หลังจากปลูกถ่ายเสร็จลิงก์จะทำงานแบบไร้สายทั้งหมด อุปกรณ์จะเชื่อมต่อกับภายนอกผ่านสัญญาณบลูทูธพิเศษ ผู้ใช้งานสามารถควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ หรือรับส่งข้อมูลผ่านแอปพลิเคชันเฉพาะทาง ส่วนการชาร์จไฟก็ทำได้ง่ายๆผ่านแผ่นชาร์จไร้สายที่วางบนศีรษะตอนนอน ไม่ต้องเจาะรูไม่ต้องเสียบปลั๊กไม่ต้องถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่ใดๆทั้งสิ้น เบื้องหลังของ Neuralink คือการพยายาม พูดภาษาเดียวกับสมอง ด้วยเทคโนโลยีที่ละเอียดอ่อนที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้างมา และเมื่อเทคโนโลยีนี้สุกงอมอย่างสมบูรณ์ มันจะไม่ใช่แค่การฟื้นฟูสมรรถภาพเท่านั้น แต่มันอาจเปลี่ยนวิธีที่มนุษย์ คิด เรียนรู้ และสื่อสารไปตลอดกาล แต่การมีเทคโนโลยีที่สามารถเชื่อมสมองกับเครื่องจักรได้แบบนี้ ก็นำมาซึ่งคำถามใหญ่อีกมาก ตั้งแต่เรื่องความปลอดภัยทางข้อมูลไปจนถึงปัญหาทางจริยธรรมและผลกระทบต่อธรรมชาติของมนุษย์ ในภาคต่อไป เราจะพาคุณไปสำรวจ โอกาส และความเสี่ยง ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความฝันอันยิ่งใหญ่นี้ จนถึงตอนนี้ Neuralink ได้พิสูจน์แล้วว่าเทคโนโลยีของพวกเขาไม่ได้เป็นแค่แนวคิดในนิยายวิทยาศาสตร์ แต่คำถามสำคัญก็คือ พวกเขาตั้งใจจะพาเทคโนโลยีนี้ไปไกลแค่ไหน ในระยะสั้น Neuralink มุ่งเน้นไปที่การช่วยเหลือ ผู้ป่วยที่สูญเสียการทำงานของร่างกาย เช่น ผู้ที่เป็นอัมพาตจากไขสันหลังบาดเจ็บ โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง หรือโรคเสื่อมสภาพทางระบบประสาทด้วยเทคโนโลยี Neuralink พวกเขาอาจสามารถควบคุมอุปกรณ์ภายนอก เช่นคอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟนหรือแขนกลได้ด้วยความคิดและในอนาคตอันใกล้เป้าหมายคือการช่วยให้ผู้ป่วยเดินได้อีกครั้งผ่านการเชื่อมต่อเส้นประสาทเทียมระหว่างสมองกับร่างกาย แต่ Neuralink ไม่ได้หยุดแค่การรักษา พวกเขาฝันถึงการขยายขีดความสามารถของมนุษย์ให้ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิม ตัวอย่างเช่น การเพิ่มความสามารถในการจดจำข้อมูลมหาศาล การเรียนรู้ทักษะใหม่ในเวลาไม่กี่วินาที หรือแม้แต่การส่งความคิดถึงกันโดยตรง โดยไม่ต้องใช้เสียงหรือภาษาพูด ถ้า Neuralink พัฒนาเต็มที่จริง ๆ มนุษย์อาจสามารถผสานรวมกับเทคโนโลยีได้อย่างสมบูรณ์ กลายเป็นสิ่งที่นักอนาคตศาสตร์เรียกว่าไซบอร์ก อีลอน มัสก์เคยพูดไว้ชัดเจนหลายครั้งว่าหนึ่งในเหตุผลที่เขาก่อตั้ง Neuralink ก็คือเพื่อเพิ่มศักยภาพให้มนุษย์แข่งกับ เอ ไอ ที่กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว เพราะในมุมมองของเขาหากว่าหนึ่งปัญญาประดิษฐ์มีความสามารถเหนือกว่ามนุษย์อย่างขาดลอยมนุษย์อาจกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ล้าสมัยหรือแม้แต่ถูกควบคุมโดย เอ ไอ Neuralink จึงเป็นเหมือน สะพานที่จะเชื่อมมนุษย์เข้ากับเทคโนโลยีขั้นสูง เพื่อให้เราสามารถพัฒนาไปพร้อมกับ เอ ไอ แทนที่จะถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง ในอีกขั้นหนึ่งที่ล้ำไปกว่านั้นอีลอน มัสก์พูดถึงแนวคิดเรื่อง Mind to Mind Communication หรือการสื่อสารระหว่างจิตใจ เมื่อ Neuralink พัฒนาเต็มรูปแบบมนุษย์อาจสามารถแบ่งปันความคิดความทรงจำหรืออารมณ์ให้แก่กันได้ โดยตรงนั่นหมายถึงการสร้างเครือข่ายสมองมนุษย์ Collective Intelligence ที่ใหญ่และซับซ้อนที่สุดในประวัติศาสตร์ ถ้าเรานึกภาพตามโลกที่ไม่มีความเข้าใจผิด ไม่มีการสื่อสารผิดพลาดทุกคนสามารถรับรู้ซึ่งกันและกันได้อย่างลึกซึ้ง มันจะเป็นวิวัฒนาการทางสังคมที่ไม่เคยมีมาก่อน นอกจากการช่วยผู้ป่วยที่เป็นอัมพาต Neuralink ยังตั้งเป้าที่จะรักษาโรคทางสมองหลายชนิด เช่นโรคพาร์กินสัน โรคซึมเศร้าเรื้อรัง โรคลมชัก และแม้กระทั่งการคืนความสามารถในการมองเห็นให้กับผู้พิการทางสายตา โดยการกระตุ้นสมองด้วยสัญญาณไฟฟ้าในรูปแบบที่แม่นยำ ถ้าเทคโนโลยีนี้สำเร็จมันจะเปลี่ยนแนวทางการรักษาทางการแพทย์ไปอย่างสิ้นเชิง Neuralink กำลังไม่เพียงแค่สร้างอุปกรณ์ชิ้นใหม่แต่กำลังสร้าง แนวทางใหม่สำหรับอนาคตของมนุษยชาติ มันเป็นการเดินทางที่มีทั้งโอกาสมหาศาลและความเสี่ยงที่ไม่อาจมองข้าม และสุดท้ายแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดอาจไม่ใช่ว่า เราทำได้หรือไม่ แต่คือเราควรทำหรือเปล่า Part หก ความท้าทายและข้อถกเถียง แม้ Neuralink จะนำเสนอภาพอนาคตที่น่าตื่นตาตื่นใจ แต่เส้นทางสู่ความสำเร็จของพวกเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ก่อนอื่นแค่การทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ฝังอยู่ในสมองมนุษย์ได้อย่างปลอดภัยในระยะยาวก็เป็นความท้าทายมหาศาล สมองเป็นเนื้อเยื่อที่บอบบางมาก เมื่อใดก็ตามที่มีการสอดแทรกวัตถุต่างชาติเช่นอิเล็กโทรดหรือชิป ร่างกายมีแนวโน้มจะสร้างปฏิกิริยาอักเสบหรือการก่อพังผืดขึ้นมาต่อต้าน ซึ่งอาจทำให้การเชื่อมต่อเสื่อมสภาพ หรือแม้กระทั่งล้มเหลวในระยะยาว Neuralink จึงต้องคิดค้นวัสดุใหม่ๆ และออกแบบระบบที่มีทั้งความยืดหยุ่นทนทานและปลอดภัยระดับสูงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน อีกหนึ่งปัญหาใหญ่คือ กระบวนการปลูกถ่าย แม้ Neuralink จะพัฒนาหุ่นยนต์ศัลยกรรมพิเศษที่สามารถฝังอุปกรณ์ขนาดเล็กลงไปในสมองได้ด้วยความแม่นยำสูง แต่การผ่าตัดสมองก็ยังคงมีความเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อการบาดเจ็บหรือผลข้างเคียงที่ไม่คาดคิด และอย่าลืมว่าเทคโนโลยีนี้ยังใหม่มาก ผลระยะยาวต่อสุขภาพของผู้ที่ปลูกถ่ายยังไม่มีใครรู้แน่ชัด นอกจากประเด็นทางเทคนิค Neuralink ยังต้องเผชิญกับคำถามทางจริยธรรมที่สำคัญเช่น ใครควรมีสิทธิ์เข้าถึงเทคโนโลยีนี้ จะเป็นแค่คนรวยเท่านั้นหรือไม่ที่สามารถอัปเกรดตัวเองได้ แล้วถ้ามีการเสริมความสามารถของสมองอย่างไม่เท่าเทียมโลกจะเกิด ช่องว่างทางสติปัญญา ระหว่างคนที่ได้รับการเสริมกับคนธรรมดาหรือเปล่า และถ้าเราสามารถบันทึกหรือถ่ายโอนความทรงจำได้จริง ใครจะเป็นเจ้าของข้อมูลนั้น ความเป็นส่วนตัวของความคิดจะยังคงอยู่ได้หรือไม่ อีกหนึ่งข้อกังวลที่ถูกหยิบยกขึ้นมาอย่างมาก คือเรื่องการแฮกสมอง เมื่อสมองเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ดิจิทัลผ่าน Neuralink มันก็กลายเป็นอีกหนึ่งระบบที่อาจถูกโจมตีได้เหมือนคอมพิวเตอร์ ลองนึกดูถ้ามีใครสามารถแฮก Neuralink ได้พวกเขาอาจไม่เพียงเข้าถึงความทรงจำหรือข้อมูลส่วนตัวแต่ถึงขั้น ควบคุม ความคิดหรือการตัดสินใจของเราได้ด้วย มันไม่ใช่แค่การขโมยข้อมูลธรรมดาอีกต่อไป แต่มันคือการล่วงล้ำถึงแก่นแท้ของตัวตนมนุษย์ ในมุมมองของนักปรัชญาและนักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มพวกเขาตั้งคำถามว่าถ้ามนุษย์สามารถเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมหรืออัปเดตสมองได้ตลอดเวลาสุดท้ายแล้ว เรายังจะเรียกสิ่งนั้นว่า ตัวตนที่แท้จริง ได้หรือไม่ หรือมนุษย์ในยุคใหม่จะค่อยๆสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไป กลายเป็นหน่วยข้อมูลหนึ่งในเครือข่ายขนาดยักษ์ Neuralink กำลังผลักขอบเขตของสิ่งที่เคยเป็นไปไม่ได้ให้กลายเป็นจริง แต่ทุกก้าวที่พวกเขาก้าวไปข้างหน้าก็ดูเหมือนจะยิ่งทำให้เราต้องย้อนกลับมาถามตัวเองเสมอว่า เทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติครั้งนี้จะกลายเป็นแสงสว่างนำทาง หรือจะกลายเป็นเงามืดที่เราควบคุมไม่ได้ ตลอดระยะเวลาไม่นานนี้ Neuralink ได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของจินตนาการไปไกลกว่าที่ใครหลายคนเคยคิด จากความฝันของชายคนหนึ่ง อีลอน มัสก์กลายมาเป็นเทคโนโลยีที่สามารถเชื่อมต่อสมองมนุษย์เข้ากับโลกดิจิทัลได้จริง Neuralink ไม่ใช่แค่ความหวังสำหรับผู้ป่วย แต่ยังเป็นก้าวแรกของการสำรวจพรมแดนใหม่ของมนุษยชาติ อย่างไรก็ตามทุกนวัตกรรมอันยิ่งใหญ่ ก็มาพร้อมกับเงาของความเสี่ยงความกังวลและคำถามทางจริยธรรมที่ยังไร้คำตอบ อนาคตของ Neuralink จะพาเราไปสู่ยุคแห่งการอยู่รอดท่ามกลางการมาถึงของปัญญาประดิษฐ์ หรือจะเปิดประตูสู่ยุคมืดของการสูญเสียอิสรภาพ คำตอบนั้นอยู่ที่เส้นทางที่เราจะเลือกเดินนับจากนี้ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ Neuralink เทคโนโลยีที่อาจเปลี่ยนชะตากรรมของมนุษยชาติ พวกเขากำลังพยายามเชื่อมต่อสมองกับเครื่องจักรเพื่อเปิดประตูสู่ศักยภาพที่เราไม่เคยเข้าถึงมาก่อน แต่ในเวลาเดียวกัน พวกเขาก็กำลังเล่นกับไฟที่อาจลุกลามไปไกลเกินกว่าที่ใครจะควบคุมได้ เมื่อเทคโนโลยีล้ำหน้ากว่าจริยธรรม เมื่อเครื่องจักรสามารถคิดแทนเราได้ คำถามก็คือเราจะใช้มันเพื่อเสริมสร้างความเป็นมนุษย์ หรือจะปล่อยให้มันค่อยๆลบเลือนความเป็นตัวตนของเราจนหมดสิ้น คุณล่ะคิดอย่างไรกับอนาคตที่ Neuralink กำลังสร้างขึ้น ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดการสำรวจความลับของโลกเทคโนโลยีและจักรวาลอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ